สวัสดีครับทุกคน ผมธาราคีรีกันครับ ผมกำลังจะแต่งงานครับ แล้วตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับผม นี่เลยครับ
อะไรเนี่ย
คนนี้คือคู่ชีวิตของผมครับ ถ่ายนะ
ไม่เอาไม่ถ่าย
อ่า ไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย เมียกูอะ น่ารักจังเลยครับ
แต่งงานกันนะ
ตราบใดที่มึงอยู่ข้างๆกูอะ กูพร้อมจะเดินไปกับมึงทุกที่เลยนะ
ชีวิตของกูอะ เป็นของมึงแล้วนะ